จริงๆอ่ะหนูจำไม่ได้ หนังสือเสียงอันไหนแต่ว่าที่พี่แมรี่เคยบอกว่าอย่างภาษาอังกฤษอ่ะไม่มีคำว่าหมั่นไส้
ใช่
เพราะฉะนั้นคนอเมริกันไม่มีความรู้สึกว่าหมั่นไส้กัน
เขาก็เลยไม่ฟีล มันเป็นยังไงใช่
แต่คนไทยมันมีศัพท์คำว่าหมั่นไส้
ใช่ใช่
มันเลยมีอาการหมั่นไส้กัน
แปลไม่ถูกเลย แปลไม่ถูกเลยครับ
ไม่มีคำแปลใช่ไหมคะ
ใช่แปลคนฝรั่งแปลไม่ถูกมาแปลว่าอะไร แล้วก็คำนี้จริงๆโทนี่โรบินส์ก็พูดถึงแบบเขาพูดถึงบ่อยๆเรื่องของrange ของ emotions อารมณ์ของมนุษย์เนี่ยมันมีหลายอะไรอ่ะ มันมีหลายเฉดอ่ะมันมีหลายเฉดเยอะมากเลยแต่ว่าใน บางในบางประเทศบางสังคมบางวัฒนธรรมเนี่ย คำที่อธิบายอารมณ์นั้น ไม่มี คนอารมณ์นั้นคนประเทศนั้นก็เลยไม่มีอย่างเช่นจะไปหาคนเผ่าในแอฟริกาหรือในบางที่เนี่ย เขาไม่มีคำประเภทที่ พอเป็นคำลบๆพอไม่มีคำลบๆอันนั้นก็เลยไม่มีอารมณ์ลบๆอันนั้นไง
อืม
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำคำไหนไม่ได้อยู่ในสารระบบของคุณบ่อยๆมันก็ไม่ได้อยู่ในประสบการณ์ชีวิตคุณ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณควรจะเปลี่ยน vocabulary
คำศัพท์
คำศัพท์ใช่คำศัพท์ในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคำศัพท์ของผมจะมีแต่ หน้าเด็ก หล่อกล้ามใหญ่ six pack เขาพูดคำพวกนี้กล้ามใหญ่หล่อ six pack โอ้ดาราฮอลลีวูดเนี่ยพูดบ่อยๆนะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคำพูดอย่างนี้คำเนี้ยบ่อยมากดาราฮอลลีวูด กัปตันอเมริกาพูดแต่คำพวกนี้มันอยู่ในประสบการณ์ของผมทั้งวันทั้งคืนนะพูดแต่เรื่องพวกนี้แล้วก็แบบ
อืม ใช่
international success พูดคำนี้ผมจะพูดความสำเร็จระดับอินเตอร์โอ้โหinternational recognition ก็คือคำแบบโอ้คนได้รับการยอมรับจากทั่วโลกผมจะพูดคำพวกนี้ทั้งวันทั้งคืนมันเป็นศัพท์ของผมซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้กัน
อืม อืม
มันก็เลยเป็นประสบการณ์ชีวิตของผม
อืม
คุณก็ควรจะต้องเปลี่ยนคำศัพท์ของคุณ เข้าใจป่ะคำว่าแก่เมื่อกี้สระแอะคืออะไรนะแปลว่าอะไรนะ มันแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยพี่แปลไม่ออก
<laughs> แบบไม่ออกเหมือนกันเลยค่ะหน้าเด็ก
เหรอ
หน้าเด็กตลอดชีวิต <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อจริงเหรอนั่นแหละ นี่ คนชมมาเยอะมากเนี่ยผมใช้คำว่า25 25 25แฟนคลับก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์หน้าเหมือน25 25 25โพสต์รูปอะไรไปก็บอกว่าเป็นเหมือนดาราฮอลลีวูดพูดหลายคนแล้วนะเหมือนดาราฮอลลีวูดเมื่อกัปตันอเมริกาพูดคำพวกเนี้ย
อืม อืมค่ะ
นะ ก็นี่แหละถ้าเกิดคุณได้ เปลี่ยนคำศัพท์ของตัวเองจงเปลี่ยนคำศัพท์ให้ชีวิตแบบ เวลาคุณมีคำศัพท์อะไรใหม่ๆไอ้คำศัพท์อะไรที่มันแบบ ใช้คำศัพท์ที่มันแบบคุณอยากให้เป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณ
ค่ะ
เป็นอะไรที่มันเป็นชีวิตของคุณเลยเช่นคำว่าหน้าเด็ก คำว่า ร่ำรวยคำว่า อะไรมั่งคั่งเหลือเฟือใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดในชีวิต
เออ คำนี้ไม่มีใครพูดนะนอกจากมาได้ยินครั้งแรกคืออาจารย์
คำว่าอะไร
มั่งคั่งเหลือเฟือ
เหรอเขาไม่พูดกันเหรอเขาพูดคำว่าอะไร
ใช่ ไม่มีใครพูดอะรวยปกติรวยแต่เราไม่รู้ว่าแบบ
อ๋อ
เรานึกไม่ออกอะว่ารวยมันเป็นยังไงแต่มั่งคั่งเหลือเฟือแบบว่า ไม่ต้องนึกถึงเรื่องเงินอะ
ใช่ใช่
อะไรที่คิดได้
ใช้เท่าไหร่ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด
เออ
เนี่ยมีใครเคยใช้คำนี้ป่ะ
ไม่มีค่ะ
ใช้เท่าไหร่ใช้ทั้งชีวิตก็ไม่หมดคุณเค
เออ
ยได้ยินใครพูดคำนี้ป่ะกล้าพูดคำนี้ออกสื่อมีใครป่ะ
ไม่มี
เขาไม่ค่อยพูดกันนะมันดูเหมือนอว่ดมันดูเหมือนแบบ
ใช
อะไรอะ ดูเหมือนว่า กลัวเขาหมั่นไส้ด้วยเปล่า
เป็นไปได้เพราะว่าอาจารย์ไม่กลัวอาจารย์ก็เลยพูด
ใช่ก็ช่องกูเองอะไม่ใครมาวุ่นวายอะไรนะก็
<laughs> เดี๋ยวหนู
แบนหมด เมื่อกี้นี้ให้ข้อหนึ่งไปแล้วใช่ไหมก็คือ ระวังคำศัพท์ของคุณได้ดีคำศัพท์คำไหน คุณไม่ได้ใช้มันจะไม่อยู่ประสบการณ์ของคุณ ข้อสอง แล้วพยายามใช้คำศัพท์อะไรนะที่มันเจ๋งๆคำที่มัน inspire คุณอะ คำที่ตอนนี้คุณรู้ไหมว่าพอผมเนี่ย คือผมจูนกับคำนี้มากเลยคำว่า คือผมไม่เคยอินกับของอะไรที่มันเป็น standard มาตรฐาน ในวงการบันเทิงเมืองไทยอ่ะผมก็เลยไม่ได้ดูแบบดาราไทยไม่ได้ดู อะไรที่มันเปลี่ยนเกี่ยวแต่ผมชอบดูอะไรที่มันเป็นภาพยนตร์ฝรั่งดาราฮอลลีวูด international success ความสำเร็จระดับอินเตอร์คุณนะไปหาคำศัพท์อะไรที่ตัวเองชอบแล้วก็ไปแล้วผมก็จะไปดูภาพวันๆเนี่ยไล่ดู YouTube เอาแต่ภาพที่มันเจ๋งๆก่อนนอนนี่ผมจะเสพอะไรที่มันแบบว่าโอ้โหแม่งได้แรงบันดาลใจสุดๆมันเป็น next step ของฉันมันเป็นขั้นต่อไปของฉันเนี่ยคุณนึกว่าผมอายุ25แล้วเนี่ยยังแบบคิดเลยว่าขั้นต่อไปของฉันคืออะไร วันนี้พี่เมื่อกี้พี่25ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกต้อง นะ มันก็อยู่ที่เนี่ย freeze หน้าของผม freeze อยู่ที่25อ๋อแล้วอย่างหนึ่งหน้าคือพอพูด25บ่อยๆเว้ย ร่างกายแม่งปรับตาม
อืม
ผมไม่ได้มีศัลยกรรมนะครับทุกคนไม่อย่าไปคิดเลยนะห้ามคิดเด็ดขาดผมไม่มีศัลยกรรม
นี่คือ
ไม่
หน้าแบบนี้ในวัย
25
50
พอดีพาสปอร์ตมันบอก 50พาสปอร์ตมันเขียน50 มันเขียนวันปีเกิด 1970นะ
โอเค โอเค อือฮะแต่เนี่ยคือธรรมชาติ100%
ธรรมชาติ 100%
ไม่มีโดนเข็ม
ไม่มีโบท็อกซ์
ไม่มีสารเติมแต่งอะไรบนใบหน้า
ฟิลเลอร์ไม่มี
เออ
นี่หน้าธรรมชาติล้วนๆนะครับทุกคนโดนมือโดนเคาะหน้าบ้างเป็นไปได้
อืม
<laughs> โดนมือแต่อยู่ภายนอกเฉยๆนะครับโดนเคาะหน้าด้วย อะไรอะโปรอ้อยเขามานวดหน้าให้ผม นะครับไปดูใน YouTube นะก่อนนอนนะผมแนะนำอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณทำการทดลองเรื่องบันไดมันเรียบร้อยแล้วนะเรื่องบันไดของคุณ ไป ไปคุณจะเห็นว่า เราสามารถดึงดูดอะไรเข้ามาได้ในชีวิต แล้วเราสามารถ ไล่ปัญหาอันไหนออกมาก็ได้ ด้วยอะไรรู้ไหมด้วยการไม่คิดถึงมัน ด้วยการไม่คิดถึงมันปัญหาอะไรก็ได้ อย่าไปคิดถึงมัน มันจะไม่มาเกิดใน แล้วก็ไปคิดถึงภาพที่มันทดแทนปัญหานั้น เก็ตป่ะคิดถึงภาพที่มันทดแทนปัญหานั้น ทำให้ปัญหานั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ ต่ำต้อยด้อยค่าไปเลย เป็นเรื่องเล็กสำหรับเราไปเลยทำสร้างภาพใหม่ขึ้นมาที่ทำให้ปัญหาเก่านั้น เล็กลงไปโหไม่ถ้าเกิดผมมาเอาเรื่องนี้มาสอนนะ คุณรู้ไหมว่ามันมีหนังสือเล่มหนึ่งนะโคตรเจ๋ง ของดรโจเซฟเมอร์ฟี่ ที่ list เลยว่า วิธีทำให้ปัญหาโลกนี้หายไป วิธี โลกนี้เกิดจากอะไร แล้วก็วิธีการจินตนาการที่จะเอาให้โลกนี้หายไป วิธีการทำให้ปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวหายไปปัญหานั้นแล้ววิธีการจินตนาการใช้คำแบบไหน โคตรอยากจะเอาแบบนี้มาสอนคนไทยเลย ทุกปัญหาแม่งมีวิธีการเสกให้มันหายไปให้ได้หมดเลยจากชีวิตของคุณ
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งมากนะหนังสือฝรั่งมีแบบนี้ เต็มไปหมดเลยในวันๆนี้ผมแบบโคตรจะมี passion อยากจะเอาหนังสือที่เปิดคอร์สบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าอยากเอาพวกนี้มาต้องมานั่ง มาทำให้คนไทยได้เห็นนะ ให้คนไทยได้มีข้อมูลแบบนี้แล้วผมก็ขี้เกียจเขียนหนังสืออะบอกตรงเพราะเขียนหนังสือมันนานมันใช้เวลานานกว่าจะมาเป็นเล่มเนี่ยหนังสือที่ทำอยู่นี่ก็แบบ
กว่าจะมาถึงคนอ่ะ
ใช่
กว่าคุณจะเอาไปใช้ได้อ่ะ
ใช่แล้วแบบว่าเนี่ยอ่ะ แล้วผมจะ เอาเริ่มที่จะเอาเนื้อหาประเภทนี้ที่คุณเห็นเนี่ยก็ใส่มาในคอร์สแล้วบางทีก็ให้ฟรีที่แจกฟรีในไลฟ์เนี่ยก็เต็มไปหมดเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ เมืองไทยมีข้อมูลประมาณนี้มีข้อมูล how to อย่างเรื่องลงทุนอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมไป research มาไปค้นคว้ามาเนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ทำไมคนไทยมันไม่ค่อยรู้วะ แล้วถ้ารู้จะประหยัดตังค์ไปเท่าไหร่คนเสียตังค์เรื่องไม่เป็นเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยก็เลยแบบต้องเอาข้อมูลพวกนี้มา present นะครับ โอเค นั่นก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องข้อที่3เดี๋ยวจะบอกข้อที่3คือสิ่งที่คุณต้องทำนะ ต้องเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไอสิ่งที่มันไม่ค่อยมีค่าไอแบงก์มันไม่ค่อยมีค่าตัวเลขในธนาคารก็ไม่ค่อยมีค่ามันไม่ได้ดอกเบี้ยอะไรหรอกอยู่ไว้เฉยๆปั๊บเดี๋ยวมันก็เงินก็ลงลงลงเพราะฉะนั้นคนรวยจะเปลี่ยน ไอตัวเลขในธนาคารเงินฝากนะเปลี่ยนเงินฝากให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง เปลี่ยนตัวเลขเงินฝากให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเอง คืออะไร สิ่งที่มีคุณค่าในตัวมันเองที่มันดีกว่าเงินฝากในธนาคารมีตั้งหลายอย่างเป็นที่เป็นทรัพย์สิน ที่สามารถทำเงินให้คุณได้ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอสังหา แต่ว่าที่ดินก็ต้องบอกเคล็ดลับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะบอกกันในไลฟ์ต่อไปแล้วกัน คุณต้อง convert นะภาษาอังกฤษคือข้อ3นะคุณต้องเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนไอ บันไออะไรอะเงินฝากเงินออมอะไรของคุณเนี่ย ให้เป็นสิ่งที่มีมูลค่าในตัวมันเองแล้วต้องโตด้วย ทำไมรู้ป่ะมี กฎอันเดียวที่คุณต้องเข้าใจเรื่องนี้คือเมื่อไหร่ที่รัฐบาลพิมพ์แบงก์เอง ออกมา เงินคุณหายไป คุณเข้าใจเรื่องนี้ป่ะ มันเหมือนตัวเลขสมมุติอะ เมื่อไหร่ที่รัฐบาลพิมพ์แบงก์เองออกมาเพิ่ม เงินคุณหายไป เพราะมันเหมือนกับ เหตุผลที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเพราะอะไร ปี 1970นะประมาณ 1970นะริชาร์ดนิกสันนะ ริชาร์ดนิกสันเป็นประธานาธิบดีอเมริกาใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้าริชาร์ดนิกสันเนี่ย รัฐบาลอนุญาต ให้ผลิตเงินดอลลาร์ต้องมีทองทองที่มีมูลค่าในตัวของมันเอง ทองเป็นสิ่งหนึ่งที่มีคุณค่าเนี่ยอันนี้ทองจริง นี่ทองที่ผมใส่อยู่เนี่ยทองจริง ถึงได้ซื้อมา <laughs> อันนี้ทองจริงฟาเต็กฟิลิป แล้วก็ราคาขึ้นด้วยนะพี่ได้กำไร400,000กว่า
อืม
ตั้งแต่ซื้อมาซื้อแป๊บเดียวเองด้วยที่ตอนนั้น
ใช่ ต้นปี
เพิ่งต้นปีซื้อแป๊บเดียวตอนนี้ขึ้นมา400,000กว่าแล้วแป๊บเดียวไม่ถึงกี่เดือนไม่ 2-3 เดือนเอง
ค่ะ
โอเค ตอนก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้า ริชาร์ดนิกสัน ก็คือก่อน ตั้งแต่มีประเทศอเมริกามารัฐบาลจะพิมพ์แบงค์ได้ก็ต่อเมื่อต้องมีทองมาการันตี มึงไม่ใช่อยู่ดีมึงก็นึกจะพิมพ์แบงค์มึงก็พิมพ์แบงค์เอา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 ไอ้ประชาชนที่เหลือก็ซวยดิใช่ป่ะเมื่ออยู่ดีก็มา dilute เงินของกูอ่ะ dilute ก็คือแบบว่าอยู่ดีก็ทำให้แม่งตัวความเข้มข้นของเงินมันหายไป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 ไอ้เงินที่เคยมีร้อยดอลลาร์ก็เหลือ90ดอลลาร์80ดอลลาร์เพราะมึงเล่นผลิตมึงเล่นผลิตแบงค์ผลิตแบงค์ผลิตแบงค์แต่ก่อนหน้าริชาร์ดนิกสันก่อนหน้าปี 1970 ก็คือ50 ปีที่แล้ว ก็รัฐบาลจะพิมพ์อะไรก็ต้องมีทองมาการันตีแต่พอริชาร์ดนิกสันไปบอกไม่จำเป็นละช่างแม่งไม่ต้อง คราวนี้เราซวยแล้ว ซวยกันทั้งโลก
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า ต่อไปนี้แม่งรัฐบาลแม่งก็เอาใหญ่อะรัฐบาลก็เอาเฮ้ยอเมริกาทำได้เว้ย มึงไม่ต้องมีทองมาการันตีกูพิมพ์แบงค์ใหญ่ รัฐบาลไหนแม่งอยากได้หน้ารัฐบาลไหนแบบว่า อยากให้ดูเศรษฐกิจ มีอะไรมีเงินมาแก้ปัญหาโน่นไปนี่มันก็ไม่รู้ว่า รีดภาษีไม่ได้กูก็พิมพ์แบงค์เองนะตอนนั้นนะเป็นปัญหาอย่างนี้ตั้งแต่ริชาร์ดนิกสันมา เงินดอลลาร์ก็เลยไปค่าน้อยลงค่าน้อยลงค่าน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนรวยจริงนะจำไว้คนรวยจริงจะต้องเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนไอ้ พยายามเปลี่ยนไอ้เงินที่มันวางเป็นเงินเย็นๆเนี่ยไปเป็นสิ่งที่มีมูลค่าที่เป็นทรัพย์สินที่หาเงินให้คุณได้โอเคป่ะนี่พูดถึงทรัพย์สินนะ พูดอีกทีหนึ่ง คนไม่เข้าใจผิด คนโคตรเข้าใจผิดเลยว่า ให้เงินทำงานมันหมายความว่า ไปจ้างคนมา หมาย get ป่าวว่ามันมีคนคิดแบบนี้ด้วยพี่โคตรช็อกเลย การให้เงินทำงาน คนเขาเข้าใจผิดไว้บอกว่าไปจ้างคนมา แล้วให้เขาไปหาเงินให้ มันไปเอาทฤษฎีไหนมาแปลกแปลกประหลาดนี้ คือมึงเสียตังค์ตั้งแต่แรกแล้วอะแล้วการจ้างคนมึงไม่ใช่หยุดแค่นั้นนะ คือถ้าคุณจ้างคน โอเค ถ้าเขาให้เขาหาเงินให้มากกว่าที่เงินคุณจ่ายเขางั้นโอเค แต่มีน้อยมาก
ไม่เคยมีใครสอนแบบนี้ไง
นั่นน่ะสิ พี่ก็แปลกใจ นึกว่ามันเป็น common sense
ไม่ใช่
นึกว่าเป็น common sense ที่คนแม่งรู้กัน คุณ get เปล่าเนี่ย ฟังดีๆนะ คนแม่งเสียตังค์สุด คนเสียตังค์เรื่องการลงทุนเยอะมาก แต่ไม่เคยมีใครมาทำเป็นแบบว่า โอเค นี่ชัดๆเลยนะ คือแบบนี้ แล้วไม่เคยมีใครไม่ส่วนใหญ่ที่เจ๊งก็ปิดปากเงียบ แล้วก็จริงๆเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลักการแม่งคืออะไรกันแน่ ใช่ป่ะผมก็ไม่ได้เรียกว่าโอ้โหกูเก่งมาตั้งแต่เกิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ ผมก็ศึกษาเอาอะพวกเนี้ยผมก็เมืองนอกมันก็มี how to หมดทุกอย่าง คือผมบอกได้เลยว่าข้อได้เปรียบของผมอันที่ใหญ่สุดมี2อย่าง คือ ผมรักการเรียนรู้กูชอบเรียนและชอบเรียนอะไรที่มันใช้ได้ แล้วข้อ2ผมพูดภาษาอังกฤษเป็น ผมคล่อง ผมอ่านพวกนี้คล่องมากพูดภาษาอังกฤษทั้งหลายแหล่เนี่ย คือพวกนี้ผมอ่านทั้งวันทั้งคืนอ่ะผมอ่านมาตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะคือแบบว่ารู้เลยว่าจับหนังสือเล่มนั้นเลยอ่านปั๊บรู้เลยว่าแม่งมั่วหรือเปล่าไอ้คนเขียนเนี่ย หรือว่ามันของจริงว่าไอ้คนเนี้ยอ่านก็รู้แล้วเข้าใจแบบที่เขาอยากจะสื่อ get ป่ะเวลาคุณอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของฝรั่งแล้วมันคุณไม่เข้าใจเป็นเพราะคนแปล ผมบอกได้เลยเป็นเพราะคนแปล แล้วก็เป็นเพราะculture ของเขามัน culture ของฝรั่ง หรือวัฒนธรรมของฝรั่งมันต่างกับเรามาก เวลาเขาพูดบางอย่างเนี่ยคนแปลเขาก็ไม่ get ตัวเราเองบางทีคนที่อ่านเองก็ไม่ get เหมือนกันเพราะว่ามันคนละวิธีการคิดไงพอดีผมนี่อยู่อเมริกามาเป็นเกือบ20 ปี เรียกว่าเป็นคนอเมริกันเลย แต่ว่า
ได้กรีนการ์ดอะ
ใช่ได้ green card แต่คืนไปแล้วนะ เพราะอะไรรู้ป่ะคุณลองทายได้ว่าทำไมผมถึงคืน green card เป็นเรื่องของอยากรู้ไหมเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะที่คนไม่รู้แล้วเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการลงทุนด้วย คุณรู้ป่าวว่าคนแม่งอยากได้ green card ใบเขียวเยอะมาก ผมก็อยากได้ตอนแรก ผมได้ใบเขียวมากว่าจะได้มาก็เลือดตาแทบกระเด็น แต่คืนใบเขียวไปแล้ว คุณรู้ไหมทำไม ประเทศอเมริกาเป็นประเทศเดียว แทบจะเป็นประเทศเดียวในโลก ที่เก็บภาษีซ้ำซ้อน หมายความว่าถ้าคุณเป็นพลเมืองอเมริกา หรือเป็นผู้ถือ green card ใบเขียวนะ คุณทำงานได้เงินประเทศไหน คุณต้องกลับไปจ่ายภาษีที่อเมริกาด้วยสองเด้ง ผมโดนสองเด้งมาหลายปี ผมบอกกูคืน คุณรู้ไหมคนแม่งปัญหาคนที่แบบว่ายกเลิก อะไร citizenship ยกเลิกพลเมืองอเมริกัน ไม่อยากเป็นพลเมืองอเมริกันแล้วอะ เรื่องนี้เยอะมากคนไม่รู้ ผมคืนใบเขียวไปเพราะว่าผมเริ่มที่จะ สร้างตัวได้เยอะในคือแบบเบื่อไปทำงานอิตาลีก็จ่ายภาษีอิตาลีแล้วก็ไปจ่ายอเมริกาอีก ทั้งที่อเมริกาไม่เกี่ยวเลยกูไม่ได้อยู่ประเทศอเมริกาตั้งนานละเราไป เกาหลีจ่ายเกาหลีไปจ่ายอเมริกาทำงานที่เมืองไทยจ่ายเมืองไทยจ่ายภาษีเมืองไทย ก็จ่ายภาษีให้อเมริกาเพื่ออะไรผมบอกคืนไปเลยเอาคืนไปเลยผมไม่เอาแล้วใบเขียว เสร็จ อะไรไปพอคืนไปแล้วก็ตอนคืนที่ <laughs> จะเล่าให้ฟังคือตอนคืนนะเขาถามว่า คุณแน่ใจแล้วเหรอ ว่าคืนจะคืนใบเขียวเนี่ย คนเขาอยากได้กันเยอะนะ แล้วคืนแล้วคุณมาสมัครใหม่ไม่ได้แล้วนะ ผมตอบโดยไม่ต้องลังเล ผมแน่ใจมาก เอาคืนไปเลย เพราะผมรู้ว่ากูยังไงก็ได้ใหม่ได้เพราะกูแต่งงานกับเมียกูเป็นฝรั่ง <laughs> ยังไงก็ได้ใหม่ได้แต่ว่าไปอเมริกาได้ตลอดนะคือก็ไปอเมริกาได้เป็น10ทุกครั้งได้เป็น10ปีโอเค ที่เล่ามาก็คือ ส่วนใหญ่ตัดสินใจเรื่องภาษีเนี่ยโรเบิร์ตคิโยซากิสอนไว้เสมอ เรื่องภาษีเนี่ยจ่ายให้ถูกต้องแต่อย่าจ่ายเกิน จำไว้จ่ายให้ถูกต้องคุณจะได้อาจารย์ผมก็สอนมา อาจารย์ผมลอเรนมาเซลเนี่ยทำเงินเยอะมาก ทำเงินเยอะมากรวยมาก conductor แต่เขาบอกว่าบัณฑิตจ่ายภาษีให้ตรงนะ แล้วคุณจะนอนหลับสบายฝันดี ทุกคืน ไม่ต้องมีเรื่องอะไรกังวล เพราะว่าคนที่แบบพอพวกนักกีฬานักอะไรพวกนี้คุณรู้เปล่าว่าที่พอได้ตังค์เยอะๆพอเริ่มได้ตังค์เยอะๆไงพอใครที่เริ่มรวยเร็วใหม่ๆเนี่ยมันจะแบบเริ่มมีการแบบ หาวิธีการหลบหลีกอะไรเยอะๆอะไรซึ่งบางทีมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายพอไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันกังวล เข้าใจป่ะมันกังวลมันแบบ แล้วก็ แล้วเมืองนอกนะแม่งโคตรซีเรียสอะเมืองนอกนี่แบบว่าถ้าเป็นเรื่องของการ เป็นเรื่องของถ้าหลบภาษีนิดเดียวนะโอ้โหแม่งติดคุกเลยอะมันเอาถึงติดคุกอะ ผมก็แบบทุกอย่างตั้งแต่เป็นปรัชญาของผมอยู่แล้วคือทุกอย่างทำให้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ต้องมีบัญชีสองเล่มไม่ต้องอะไรมั้งเอาเวลาไปหาเงินใหม่แม่งง่ายกว่าเยอะผมบอกลูกศิษย์ทุกคนอะไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกมึงหาเงินใหม่ง่ายกว่าเยอะไม่ต้องไปโกงรัฐบาลหรอกเอาทุกอย่างให้ตรงตามภาษีหมดแต่อย่าจ่ายเกินก็พอแล้ว อย่างไอ้มันจะมีช่องว่างอะไรบ้าง เราก็ใช้ประโยชน์จากช่องว่างนั้นในทางกฎหมายที่ถูกต้องให้ดีที่สุดแต่อย่าจ่ายเกินโอเคไหม นะ นั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง